ครับวิธีการติดตั้งแผ่นปิด กันตก XMAX นะครับ สองพันยี่สิบสาม ครับ นะครับเป็น Stainless นะครับ ก็รื้อรถออกแบบนี้นะครับเอา U-box ออกนะครับแล้วก็ถอดกันตกเดิมออกนะครับ ให้อยู่ในสภาพแบบนี้ครับ น็อตที่ถอดออกจากสองตัวนี้ก็ใช้เหมือนเดิมนะครับ นะครับเวลาใส่ก็ นะครับมันจะมีขาหนีบ ให้ให้สองตัวนะ จะเหมือนกันนะครับ เวลา เวลาเราจะติดตั้งเราก็ต้องประกอบเข้าแบบนี้ก่อน แบบหลวมๆแบบนี้ไว้ก่อนนะครับ ทั้งสองฝั่ง นี่ นี่ ก็อยู่ประมาณนี้นะ ให้ตัวโค้งอยู่อยู่แนวนี้นะครับ นี่ไปตามแนวนะ ด้านหลัง อีกฝั่งหนึ่งก็ตามแนวนี้ รูตรง แล้วก็ล็อก ล็อกได้เลยนะ ประคองเอามือประคองด้านล่างด้วยก็ได้ครับ เครื่องมือที่ใช้ก็ เบอร์สิบแบบนี้ นี่ขันประคองไว้ก่อนครับ นี่คือน็อตเดิมนะครับขันประคองไว้ก่อน ขันแค่ตึงไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งแน่นนะ พอเสร็จแล้วล็อกให้ตึงเลยนะครับ ขันให้ตึง ขันแค่ตึงนะครับไม่ต้องแน่นมาก ครับ ขันล็อกนี้ให้แน่น ครับทำเหมือนกันทั้งสองฝั่งซ้ายขวานะครับวิธีการใส่ก็เหมือนกันครับ ครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับ แล้วก็ประกอบ U-box กลับคืนได้เลยครับ